I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to light.
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมนะครับ ราชาหล่อเท่ที่สุดใน Free Fire นะครับ ก็คืออดข้าวยอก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 ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพามาดู ไอ ดี แปลกในเกม Free Fire นะครับ ก็ถ้าใครมี ไอ ดี เกมแปลกๆนะครับ ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เนาะ พร้อมบอกอ่าท้ายประโยคด้วยนะครับ ว่ามันแปลกยังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี แรกกันเลยนะครับ ไอ ดี แรกนะครับผมก็ หนึ่งแปดเจ็ด นะครับ สองสาม นะครับผม แล้วก็ หกห้าสี่ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแปลกยังไงนะครับ โอเค อืม นี่ครับผมมันแปลกตรงนี้ทุกคน คือสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ เห็นปะ จะเป็นสิทธิ์ขั้นสูง อ่า ยุคเก่าๆเลยนะครับ ใครทันบ้างทุกคน สิทธิ์ขั้นสูงไอ้ที่เป็นรูปดอกไม้เนี่ยทุกคน แล้วก็หัวกะโหลก แล้วก็พระราชา แล้วก็ไอ้รูปหัวใจที่เป็นเหมือน อ่า กิ๊กซอว์นะครับ แล้วก็รูป อ่า วงล้อหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ใครทันบ้างนะครับผม อ่าผมคิดว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่หลายๆคนอาจจะไม่ทันนะครับ อ่า สิทธิ์ขั้นสูงนี้เนาะ ก็คือมีสิทธิ์ขั้นสูงนี้นะครับ แล้วก็ข้ามมาสิทธิ์ขั้นสูงใหม่เลยทุกคน อ่า เดี๋ยวมาดู อ่า สกอร์การเล่น อ่า อันนี้เขาเลิกเล่นไปตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับผม เดือนเก้า สองพันสิบแปด นะครับ ก็คือเลิกเล่นไป สองปีแล้วทุกคน ประมาณสองปีแล้วนะครับ สกอร์การเล่นก็มีประมาณนี้เนาะ สกอร์การเล่นก็ อ่า ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็อัตรายิงหัวอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่โหดนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็น ไอ ดี แปลกเลยนะครับผม หาดูได้ยากนะเนี่ย เห็นปะสิทธิ์ขั้นสูงแบบเนี้ย เพราะว่าส่วนมากเขาจะคัดสิทธิ์ขั้นสูงออกนะครับ อ่าดูเหมือนของผมมาเห็นปะสิทธิ์ขั้นสูงเก่าๆนะครับ เขาจะคัดออกหมดเลยนะครับ เขาจะเหลือไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะเขาจะเหลือไว้สิบ สิทธิ์ขั้นสูงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผม ไอ ดี ต่อไปนะครับ เป็น ไอ ดี ที่ผมเพิ่งได้รีวิวไปนะครับอ่า แล้วทีนี้มีน้องเขาบอกมาว่าพี่เขามีหมัดไฟด้วย คือเขาเพิ่งเอาหมัดไฟมาใส่นะครับ หนึ่งหกสองศูนย์ นะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับผม ไอ ดี ที่โคตรรวยเลย ผมคิดว่าน่าจะรวยสุดแล้วมั้ง ตั้งแต่ที่ผมดูมานะครับ น่าจะโคตรรวยอะทุกคน ไอ ดี เนี้ย อ่าเห็นปะ เขามีหมัดไฟแล้วทุกคน โคตรเวอร์ แล้วดูสิทธิ์ขั้นสูงเติม ก็อันนี้ผมรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ให้ดูสิทธิ์ขั้นสูงเฉยๆนะครับ แล้วก็ชุดเขาซื้อหมดเลยเห็นปะชุดในอ่า Lucky Royale เนี่ย คือมีสิทธิ์มีอันนี้ด้วยทุกคนหมัดไฟโคตรเท่ เท่สุด หล่อจัดๆเลยทุกคนถือถือหมัดไฟเงี้ย ผมยังชอบเลยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ต่อไปกันเลยนะครับผม อ่ะโอเค ไอ ดี ต่อไปนะครับผม หนึ่งแปดศูนย์ นะครับผม สี่ห้าเก้าเจ็ด นะครับผม แล้วก็ ห้าสาม นะครับ อ่ะเดี๋ยวดู ไอ ดี นี้ โอเค เน็ตก็ช้าเหลือเกิน โอเค ไอ ดี นี้มันแปลกยังไงเอ่ย อ่าเขาบอกว่าสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ เยอะมาก ก็เยอะอยู่นะครับ ผมคิดว่าก็น่าจะเยอะอยู่นะครับ แล้วก็คิว คือเขาบอกว่าคิวเยอะมากทุกคน วิคิวเยอะนะ เล่นเล่นโคตรเยอะทุกคน สองหมื่น สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตา ชนะแปด แปดพันกว่าตา คือฆ่าไป เก้าหมื่น เกือบแสนตัวทุกคน โอ้ค่าโคตรเยอะเอ้ยหน้ากากโคตรเท่ทุกคนดูดิ เอ้ยยังสวยอะ เอ้ย เนี่ยคือแบบค่าเยอะมาก ดูขนาดผมเล่นมาตั้งนานแล้วนะครับ คือของผมเล่นมาตั้งนานแล้ว ยังเล่นแค่ แปดพัน ตาย <laughs> ไปดูของเขา เล่นมาเวลแปดสิบสามโคตรเวอร์ ดู แปดหมื่น โอเค เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ต่อไปกันเลยนะครับผม ไอ ดี ต่อไปมันแปลกยังไงเอ่ย เดี๋ยวมาดูกัน แปดเจ็ด นะครับผม หนึ่งหนึ่ง นะครับ เก้าเก้า หกเจ็ดหนึ่ง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู ไอ ดี นี้กัน เขาบอกว่า ไอ ดี นี้นะครับผม ไม่มีการเติมสิทธิ์ขั้นสูงใดๆนะครับ อ่า เห็นปะไม่มีการเติมสิทธิ์ขั้นสูงใดๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่ามีชุดสิทธิ์ขั้นสูง ทุกคนดู เขาบอกมาอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็เลิกเล่นไปเมื่อ วันที่หนึ่งนะครับผม เดือนห้า สองพันสิบเก้า เลิกเล่นไปปีหนึ่งแล้วทุกคน ไอ ดี นี้ แต่ว่าไม่มีการเติมสิทธิ์ขั้นสูงนะ แต่ว่าเขาออกไปแล้ว เห็นปะถ้ามีการเติมสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ มันจะยังค้างอยู่ในนี้นะ เหมือน ไอ ดี แรกที่ผมให้ดูเห็นปะมันจะมีสิทธิ์ขั้นสูงค้างอยู่นะครับ แต่นี้ไม่มีเลยนะครับ แต่ว่าเขามีชุด อ่าเขาเลิกเล่นไปนานแล้วนะครับ ไอ ดี นี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ต่อไปกันเลยนะครับผม ไอ ดี ต่อไปนะครับ ก็จะ หนึ่ง ศูนย์ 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 นะครับผม แล้วก็ ศูนย์ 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 แล้วก็ แปด นะครับ โอเค ไอ ดี ต่อไป อืม ยังไงเอ่ย อ๋อ เขาบอกว่า ห้า แล้วก็ ห้าสิบ แล้วก็จะสลับกันนะครับ ห้า หกสิบ คือแบบเขาเติมแบบสิทธิ์ขั้นสูงแปลกๆกันทุกคน <laughs> แล้วก็เลข ไอ ดี เขาก็แปลกเลยนะครับ ตอนนี้เขาก็ยังเล่นอยู่นะครับ วันที่ สิบสอง เดือนแปด เขาเลิกเล่นไปเดือนหนึ่งแล้วนี่หว่า นี่มันเดือนเก้าแล้วนี่หว่า เลิกเล่นไปได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยไม่น่าจะแปลกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ ประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู ไอ ดี ต่อไปกันเลยนะครับผม ไอ ดี ต่อไปนะครับ หนึ่งหกสอง นะครับผม แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง นะครับ อ่า ไอ ดี ต่อไป ไอ ดี เดิมนี่หว่าทุกคน ไอ ดี เดิมนี่หว่าเขาส่งมาให้แต่ว่า อ่า เหมือนเขาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เฉยเนาะ มาเดี๋ยวมาดู ไอ ดี ต่อไปนะครับผม ไอ ดี ต่อไปนะครับ หนึ่ง ศูนย์ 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 นะครับผม แล้วก็ ศูนย์ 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 กี่ตัวแล้วเนี่ย ห้าตัวแล้วนะครับ อืม ศูนย์กี่ตัวเอ่ย หกตัว อ่า แล้วก็เก้าตัวหนึ่ง ไอ ดี ต่อไปนะครับ เขาบอกว่าเห็นปะมันจะไม่มีรูปโปรไฟล์นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็น ไอ ดี หลอนหรือว่า ไอ ดี ที่ เป็น ไอ ดี บอทหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเป็น ไอ ดี บอท ยังไงมันก็ต้องมีรูปโปรไฟล์นะทุกคน แต่ว่าอันนี้มันไม่มีเลยเข้ายังไงก็เข้าไม่ได้นะครับ คือดูยังไงก็ดูไม่ได้นะ ก็ ลองเอาไปดูกันนะครับผมว่ามันดูได้หรือเปล่านะ โอเคครับผมมา เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ต่อไปกันเลยนะครับผม ไอ ดี ต่อไปนะครับผม อ่า อาจจะเป็น ไอ ดี ที่ หลอนๆละกันนะครับ ปิดท้ายเนาะสองหนึ่งนะครับผม สองหนึ่งนะครับ สองหนึ่ง ทุกคนดูจาก ไอ ดี ก็หลอนแล้วนะครับ สองสองนะครับ อ่า ไอ ดี หลอนๆปิดท้ายแล้วกันทุกคน เมื่อเรากดเข้าไปค้นหาปั๊บ มันจะไม่มีโปรไฟล์นะทุกคน แต่ว่าเลเวลเขาก็เยอะนะครับ เลเวลเก้านะ คือ อ่า ลองเอาไปค้นหาดูนะ ผมไม่รู้ว่า อ่า ยังไงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นผู้ผลิตเกมนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็น ไอ ดี หลอนหรือว่า ไอ ดี บอทหรือว่า ไอ ดี อะไรนะครับ แต่ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งมันก็อาจจะเป็น ไอ ดี ที่แบบ อืม หลอนๆนะทุกคน อืม ก็ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี นี้นะครับ แค่ ยู ไอ ดี อะทุกคนก็หลอนแล้วนะครับ เอาจริงนะ เจ็ด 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 นะครับผม แล้วก็ เจ็ด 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 นะครับ แล้วก็ สาม นะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เลเวลหนึ่งนะครับ เห็นปะ ยังไงก็ไม่มีทุกคน คือแบบแค่ ยู ไอ ดี อะก็หลอนแล้วทุกคน หนึ่ง เจ็ด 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 ทุกคน แล้วก็สาม คือผมก็ไม่รู้นะว่ามันยังไงตะไบเทียนไขหรืออะไรประมาณไหนนะครับ ผมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดู ไอ ดี หนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งสองสองนะครับผม สามสามนะครับ สี่สี่ เดี๋ยวทุกคนดู เลเวลเจ็ดนะครับ เป็นภาษาจีนด้วยนะ ทุกคนดู อืม ทุกคนว่าไง คือ ผมก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดไง ทุกคนก็ ลองใครมีความคิดเห็นหรือว่าวิเคราะห์ยังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ไว้นะครับ ว่า ไอ ดี พวกนี้ทำไมมันถึงไม่มีโปรไฟล์หรืออะไรนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปครับผมบ๊ายบายและเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ จะผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปอ่าแล้วก็หาคลิปอ่าแปลกๆมาทำให้ดูอีกนะครับผมโอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปครับผมบ๊ายบายและเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะรักทุกคนนะครับผม